น้ำไหล มื้อนี้ไอสิพาพี่น้องมากินตำเมนู ตำเห็ดเข็มทองใส่หอยนะคะ แรกๆว่าสิไปซื้อเอายายหมูปิดร้านมื้อนี้ขี่รถจีกลับมา เอาแบบเผ็ดๆสะใจเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแลงแล้วลูกสาวยังมาเลิกเรียน สงสัยจะได้นั่งกินคนเดียวนะคะ กระเทียมใส่แล้ว ล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะ ผงนัวค่ะ กระเทียมกีบเดียวนะจ้ะ อายบ่มักกินกระเทียมแบบนี้ปานใด มันจะดับความอร่อยของส้มตำเราเนาะ มะเขือเครือ มะเล้น ซื้ออยู่ตลาดของถม อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูคลิปกินมากเลยนะพี่น้องจ๋า ขนาดว่าเจ้าของกินนะ อันยังมักเบิ่งอะ เบิ่งไปกับน้ำลายไหลไป ชอบอะ รู้สึกว่ามันเป็นจังไดบ่รู้ โอ๊ย กระเด็นกระดอน พอ กระเด็นใส่เสื้อค่อย พอค่ะ ปลาร้า KPP ขวดละ 35 บาทจ้ะ ตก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  เกือบปลาแดกหก เมกาเชฟค่ะ ข้าวโพดเสี่ยเอกจ้ะ หอยเชอรี่ เห็ดเข็มทองลวกแล้วนะคะ ราดลงไปเลยจ้า สวัสดีอีกหนึ่งครั้งค่ะ มานะคะ ทุกคนมากินตำเห็ดเข็มทองใส่ข้าวโพดใส่หอยเชอรี่นะคะ เหงื่อแตกพะๆเลยอายก็ได้ อันฟันฟ้าเนาะ กินยังไม่หมดนะคะ นั่งตรงนี้ละ จังได้ขายของนำเนาะ ถ้าบ่ขายมันก็บ่ได้ขายพี่น้องจ๋า สิ่งที่ขายดีที่สุดตอนนี้คือหมูกับเนื้อนะคะ กินน้ำแดงก่อนเถอะ แดงโซดาทำเอง สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สั่งได้นะคะดีท็อก179 บาทค่ะน้ำปลาร้า35 บาทเนาะ แจ่วบอง69 บาท แจ่วลาว69 บาทครีม350 บาทอันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ350 บาทครึ่งกิโลว้าวพิษ280 บาทครึ่งกิโลนะคะ นั่นก็คือโลละ560 บาทนะคะทุกคนจะติดมันนี่จะอร่อยเวอร์เดี๋ยวไอจะพาทุกคนกินตอนแรกนี่แหละจ้ะกินกับ ตำส้มตำคือเก่า มาอย่าว่าอะไร ครับ ขอหยาบนิดหน่อย เห็ดเข็มทอง บวิใส่มือดอกจ้ะ ช่องนี้มีแต่ของอร่อย นะคะอัลฟันฟ้า อร่อย แซ่บ น้ำปลาร้า KPP อร่อยเวอร์ หอม สลัดแม่น้องโบ น้ำไร เนื้อหมูแบบเดียว บอกเพื่อนให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยไอ้บอกกินเนื้อเลยอะ นับถือกวนอิมอยู่ว่าแม่จ้ะ ไอ้น่ะเกิดปีฉลู ไปเรื่อง ไปเบิ่งดวงมา เขามากินปีหาเป็นปีชง บอกกินมาประมาณ 4-5 ปีนี่แหละ แต่ย้อนอย่างผมบอกลูกชิ้นแชมป์แซ่บหลายลูกชิ้นแซ่บนี่มากขนาด กินเลยแบบนี้ แต่ว่าพวกเนื้อแห้งนะเดี๋ยวนี้ไอซิมักเป็นหมู อร่อย นักยำ แบบยำ พี่น้องจ๋าช่วงนี้ไอขายของดุเนี่ยด้วยจ้ะขอขายของสัก1 นาทีก่อนกินเนาะ เพราะว่า ประเทศไทยมันแซ่บอีกเลย ประเทศแซ่บไอ้แซ่บแซ่บ เพราะว่า รายรับจาก YouTube ของไอเดนี้เนาะ ว่าแบบว่าอายเนอะ เพราะเรียกว่าไออวดอ้างครับแต่ว่ามันตกต่ำลงครึ่งต่อครึ่งเลย ถ้าอยู่กับป้าในยอดวิวไอก็จะ 2-3 หมื่นเนาะแต่ถ้าไอมาทำคลิปเองนี่ก็เป็นหมื่นสองหมื่นประมาณนี้เดือนนี้นะไอได้รับแค่26,000จ้ะ แต่ไอก็ยังกินทุกวันใช่ไหมพี่น้องจ๋า ไอใช้เงินเปลืองเลยจ้ะ มื้อละเป็นพัน 2,000ก็มี เดือนละ30,000อาศัยเงิน เฮ็ดจังไดจังบ่ได้จกเงิน เก็บมาใส่ก็ต้องหาเงินก็คือขายของ รายรับของ YouTube ของเรามันน้อยลงเราก็ต้องดึงการขายของเพราะว่าเคยบอกไอ้ก็บ่ได้เอาเงินจากป้ามาแล้วนะ เราหาเงินใช้เองดีกว่า อร่อย เข็มทอง ยั่วๆ เมนูนี้นะคะติดฟันดีมาก แต่อร่อยเอามาตำเหมือนเด้อ ทำน้ำตำแล้วราดแต่อย่าตำลงเลยเด้อถ้าเราตำลงไปแล้วมันจะเป็นเมือกไม่น่าอร่อย อร่อย ไอคิดว่าไอต้มหอยนานโพด ผักช่วงนี้ก็บ่ค่อยซื้อ เฮือนน้องโบน่ะ เฮือนน้องเกดน่ะ อร่อย แนวเหม็นๆ นี่มักคัก สะตอเอ้ย หอมเอ้ย แบบนี้ สะตอแพงยามนี่ ไผรู้จักร้านสะตอถูกๆ บอกอ้ายหน่อยเด้อ ไปซื้อมากิน ลูกค้าสั่งของ เผ็ดแล้วเด้ ข้าวโพดหวานแฮง มีคนสั่งข้าวโพดอ้ายนะจ๊ะ แต่ว่าอ้ายยกเลิกเพราะว่า เพื่อสิไปฮอดพี่น้อง อ้ายย้านมันแก่ ก็เลยบ่กล้าขายให้พี่น้องเนาะ ถามว่ามันแซ่บบ่ มันแซ่บ มันหวาน ของหมู่อ้ายเอง แต่อ้ายย้านฮอดพี่น้องมันบ่แซ่บนะ ก็เลยตัดสินใจบ่ขาย อ้ายเผ็ด ตำเข้าไปจ้ะ อร่อย เผ็ด แซ่บ คือจะหอมป้อม สุดท้ายแล้วเด้อ อร่อย แต่ทนความเผ็ดไม่ไหว แต่ทำไมต้องตำเผ็ดก็งงเนาะทั้งๆที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ ผักหอมป้อมนี่บ่มักปานใดบ่ซ้ำหอม ไปลืมใส่โซดา ก็เลยบ่ค่อยแซ่บ อายอิ่มแล้วนะคะ อายเผ็ดแห้งแห้งผู้ใดสนใจเนื้อแดดเดียวนะคะ ดีท็อกน้ำปลาร้าแจ่วบองแจ่วลาวขนมจีน ตอนนี้มีแต่น้ำยากะปินะคะ อายมาได้จ้ะเด้ออายขออนุญาตไปก่อนอายบ่ไหวดีบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ